อันนี้คือต้นเงาะที่สวนนะกำลังจะออกดอกแล้วครับ มาดูเงาะที่ตอนไว้นะครับ เมื่อ เดือนที่แล้วเกือบ2 เดือนแล้วเหรอครับเนี่ย ดูราก โอ้ รากแน่นแล้วนะครับ รากแข็งแรงแล้ว เราก็จะทำการตัด นี่ตอนแม่งอย่างนี้เลย ปลูกปีเดียวได้ลูกเลย เนี่ยรากมัน แล้วจะตัด เอาไปปลูกลงกระถาง ปลูกลงไอ้ เข่งนะครับเราจะปลูกเงาะลงเข่งเลี้ยงให้รากสมบูรณ์แล้วค่อยเอาลงดินนะฮะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ตอนไว้หลายต้นอยู่นะ5 6 7ต้นเนี่ยออกรากเหมือนกันฮะ นี่รากเยอะแล้วฮะ นี่ก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับมันเลยไม่ดูมัน ตอนแล้วก็ทิ้งไว้เลย โอ้รากแน่นแล้ว นี่กิ่งนะ นี่กิ่งใหญ่นะ กิ่ง <laughs> เล่นกิ่งใหญ่เลย เอาทีเดียวให้มันได้ลูกเลย ติดทุกกิ่งครับ นี่ เลย กิ่งนึง ดูรากก่อน โอ้แข็งแรงฮะติดทุกกิ่งฮะ แล้วก็จะ ตัดเลย นี่ตัดมาแล้วครับ6 ต้น ดูราก รากแน่นๆทั้งนั้นเลย ใช่ นี่รากแน่นๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ดูลำต้น สูงประมาณ 1.50 เมตร 2 เมตรก็มี เอาแบบ ปลูกปีเดียวได้ลูกเลยกินได้กินเลย ออกดอกแล้วดอกไม่เอานะตัดทิ้ง เดี๋ยวมันไปเลี้ยง ดอกแล้วมันไม่โต เดี๋ยวมันจะโทรม ดอกตัดทิ้งนะ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ มีใบไผ่ นี่เลยนี่เลย ใบไผ่พวกนี้ที่หมักหมมแล้วนี่ขี้ไก่ผสมแกบ หน้าดินร่วนขูดเอาแถวๆนี้ เนี่ย หน้าดินร่วนนี่เข่งเตรียมเข่งไว้ นี่นะ เดี๋ยวทำการปลูกเลย ทำการผสมดินนะครับ อันนี้หน้าดินร่วนนะครับที่ขูดเอาแถวนี้ นี่เลย นี่ปุ๋ยขี้ไก่กับแกบ คนให้เข้ากันกับหน้าดินร่วน แล้วเตรียมยัดใส่เข่ง เตรียมยัดลงเข่ง ดินมันจะได้โป่งครับร่วนซุยรากเขาจะได้ ไม่โดนกด เวลาหน้าดินแห้งมามันจะได้ไม่โดนกด มีอาหารด้วย นี่นะแกะถุงออกแล้ว เนี่ยโอ้รากแน่นๆอย่างนี้เลยนะ เราจะลงกระถางนี่นะ ลงกระถางที่เตรียมไว้ ประมาณนี้ กบดิน แค่นี้แหละไม่ต้องทำอะไรยากมาก กดให้แน่น ไม้ค้ำ ใส่ไม้ค้ำ ผูกไว้ นะครับเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ เลย นี่ฮะ เราก็ใช้ วัตถุดิบที่เรามีไม่ต้องไปหาซื้อให้ยากครับ ต้นตอนแล้วก็ตอนเอง รากแน่นๆถ้าเกิดรากแน่นประมาณสักเดือนสองเดือนรากแน่นแล้วก็เอาไปลงดินครับ เอาลงที่ดินเลย ประมาณนี้นะครับ